เวงเวง
เวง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 
เวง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 
เฮ้ยไปทะเลไปด้วยดิ
วิดีโอ
ไม่แน่ก็ไม่ได้ไปทะเลว่ะกู
เร็วเลยไม่ไป
เลยอ่ะ
เขารอมึงอยู่
แต่บ้านก่อนแต่บ้านก่อน
ยังไงต้องแตะอีกเหรอ
พวกเย้ครับพวกเย้ใครโทรมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
มาสายครับนี่คือกำพลตัวที่เนนครับ
แตะทำไม ไม่ต้องแตะแล้ว
เสียงดังเลยสิ เร็ว
ไอ้บ้ามันหมดตั้งแต่9:25แล้วแตะทำไมวะ
อะไรฟิชเชส
ตอนนี้ครับอ๋อ แม่น่าเสียดายจริงๆครับตอนนี้บอลยังอยู่ที่
เฮ้ยมีซับขาดด้วย
มาตอนนี้บอลยังอยู่ที่บาร์เซโลนาครับเปิดยาวลูกนี้มากลางสนาม เลี้ยงกับเกโทษแม่ แม่
เฮ้ยไปเขารอแล้วเขาทำแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยกูมาถึงก็ขึ้นกันเลย
เลยไป
แน่มาแล้ว
อยู่บ้านเจมส์